สวัสดีครับวันนี้พบกับ
สวัสดีครับวันนี้
ช่างตั้มและช่างเบิร์ดนะครับ
เราจะมา
จะมา
ทำ
ติด
ประตูหน้าต่างเหล็กดัดครับ
เหล็กดัดนะครับ บ้านสวนโคจูนนะครับมาติดตามชม
บ้านครับ พบกับ ช่างตั้มคนเดิมครับผมครับ
รับชมงานฝีมือดีได้เลยนะครับ
ช่างในตำนานครับ สุดยอดครับ
กำลังวิเคราะห์กำลังวัดขนาดไซส์ของ
นี่ก็ติดแบบดัดนะครับไว้
เหล็กดัดนะครับ
ไว้ให้
ว่ามันจะ
ความยากลำบากสำหรับใครที่จะมาขโมย
ต้องตัดตรงไหนบ้างนะครับแม่นะครับฝีมือครับสุดยอดครับผม
น้ำมันหมูนะครับก็จะยากนิดนึง นี่กับช่างเบิร์ดครับผม มาช่วยครับ สุดยอดครับ
ครับเมื่อวัดแล้วก็ได้ขนาดแล้วนะครับ ก็ ต้องมาตัด กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ครับก็ตัดเพื่อให้ได้ขนาดที่พอดีนะครับ งานละเอียดมากนะครับ
ก็ช่างเบิร์ดนะครับช่างและช่างตั้มเราของเรานะครับมาดูว่าจะทำอะไรครับภารกิจวันนี้
แล้วเรามาดูการติดตั้งกันนะครับ ว่าจะ
เหล็กดัดนะครับหน้าต่าง
โอเคหรือไม่นะครับอ่านี่นะครับ
มีผู้ช่วยช่างเบิร์ดไม่ต้องใช้เก้าอี้เลยนะครับ
ช่างตั้มกับช่างเบิร์ดนะครับ
เหมาะ
ช่วยกัน
กับงานจริงๆครับวันนี้
ทำมาหากินครับ ช่วงนี้ นะครับ แล้วพบกับช่างตั้มกับช่างเบิร์ดในคลิปหน้านะครับผม
ยอดครับ ของเราครับ